うつむいたこのでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมหัวคมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ผมนั้นไม่ได้ลงคลิปแบบพูดอย่างนี้มานานแล้วนะ ก็พบกับผม เอ็น เอ็น อวยหัวโคสองห้าหก Channel นะครับ หรือ เอ็น เอ็น โอ หัวนั่นแหละครับ ก็จะมาพูดหรือรายงานเรื่องแมปครับว่าอีกไม่นานนี้แมปก็อาจจะเสร็จนะครับ เพราะว่าเหลือ stand สำหรับแมปผมนะผมจะทำ stand อีกแค่ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับ นับไว้เลยตั้งแต่ ตั้งแต่คลิปไฮเลเวนกรีนน่ะ แต่คลิปตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลงนะ ค่อยลงที่หลัง เพราะผมทำได้แค่ skill เดียวก็คือ Emerald Splash นั่นแหละ อันนี้ตัวที่หนึ่งแล้วนะ เออ นับจนถึงประมาณ สี่หรือไม่ก็ห้าตัวก็ได้นะครับ นั่นแหละ นับไปเลย ถ้าเกิดผมลงคลิปไฮเลฟินไฮเลไฮเฮโรเฟนกรีนเมื่อไหร่นะ ไปนับเป็นตัวแรกนะ เออ แล้วก็หลังจากทำ stand เสร็จผมก็เหลือแบบแค่พวกบอสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหลือไอ้ที่ทำ Requiem นะ อยู่ dungeon ค่อยมา พวก dungeon ค่อยเอามาตอนอัปเดตสองแล้วกัน อัปเดตแรกก็เอาไว้อย่างงี้ก่อน ผมก็คิดว่า map ตัวเองน่าจะพอได้แล้วนะ เออ แล้วเสื้อกูหายไปไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไร ก็รายงาน map ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอให้ดู skill ไฮเฮโรเฟนกรีนที่ผมทำไว้ skill แรกก่อน เอ้ามากดแล้วเนี่ย โอ้ <laughs> หลอน มาไฮเฮโรเฟนกรีน skill แรก นั่นคือเอเมรันโดสเปรสเซอร์นั่นเอง มาดูกันเลยนะครับไฮเฮโรเฟนกรีนคือเอเมรันโดสเปรสเซอร์ก็จะปล่อยเอเมโรสเปรสนะ ลูกละประมาณ damage ไม่แน่ใจ ไม่ได้ดูนะ คนสร้างเองยังไม่ดูเลย ผมก็ทำแต่แบบทำเยอะอะเออ ผมไม่ได้สร้างแค่ map เดียวไง แล้วคือช่วงนี้ติดอนิเมะด้วยนะ เออ <laughs> ก็เลยไม่มีเวลาลงคลิป ก็ไหนๆก็ทำ stand ยังไม่เสร็จก็อยากให้มีคลิปลงก็เอาคลิปนี้ไปดูก่อน อืม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ก็คอยติดตามช่อง เอ็น โอ สองห้าหก ต่อไปนะครับ จนถึง หนึ่งร้อย sub ตอนนี้ได้เจ็ดสิบ sub แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจริง สวัสดี โอ้ สวัสดี ขอลาไปก่อนครับ บาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
変態。
もっともう戻れなくたって忘れないで。